We are waiting for a train. Waiting for train. Yeah, where are we going? Budapest. Yeah. Prague. <laughs> and I go to Poland, maybe. <laughs> See you in the airport. So we're going to do this all trip. We are. We are. We the We We are. We against all odds <laughs> not all odds but yeah. we did it we did it <laughs> no one here and we're so hungry we're so hungry <laughs> <laughs> everyone left like walking so we're going to find some food or maybe we just walk around the street around the yeah. city and see if anything happens Open. Yeah. Yum! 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 Ooh. Hi, Sam. Hi. Can you introduce yourself? Okay. You? Hi, I'm Sam. I'm with Seal in Budapest. Yeah. <laughs> He's we, live my... in, we live in castellon we live in castellon where is the know? castellon we're, we're where the hell is castellon <laughs> spain yeah it's a pretty city it's we spain. live in the same city not together but same in the same city, city. <laughs> <laughs> okay, what's what we is saying now i think it's almost midnight yeah mm. ooh chicken yum Sposed. ยาามยมโอเคค่ะเดี๋ยวซินจะไปกดตังก่อนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้แลกเงินมาเลยเฮ้ย gonna be like English and Thai I love it แบงค์นี้คือเขาบอกว่ามัน t r i กี้ชาวต่างชาติมากเลยอย่าไปกดนะคะให้ไปแบบกดแบงค์ใหญ่ๆดูก่อนโอเคอุ้ยบิ๊กแปะบายสวัสดีค่ะคือเราเจอเพื่อนใหม่ของเอะมากแบบไปกดตังก็ได้เพื่อนมาเฉยเลย คือมานี้เจ๋งมากเลยมันมีหลายชั้นใช่ปะแล้วเหมือนกับข้างในอ่ะมันแบบกับประหลาดประหลาดนี่นึงอ่ะแต่โคตรเจ๋งเลยอ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ Good morning. morning. Where's my wife? A few moments later. First coffee. First coffee. Later, forever. Mm -hmm. Mm -hmm. Okay, that was the coffee. on the top. We have a... Baby. morning. Good morning. Good morning. ตลาดเซ็นทรัลมาร์เก็ตนะคะ so where we now central market central market แต่วันนี้เหมือนกับคริสต์มาสอีฟใช่ป่ะเราหลายร้านอ่ะเขาก็ปิดเราเปิดเหลืออยู่ไม่กี่ร้านนะคะชั้นสองก็จะเป็นแบบขายของฝากอะไรอย่างเงี้ยแต่ชั้นล่างก็จะเป็นแบบขายของสดตลาดสดนะคะไปเดินเที่ยวดีกว่า ละหลาดแล้วนะคะเราก็เดินมาเรื่อยๆรอบตัวเมืองเรามีเวลาประมาณ36ชั่วโมงในบูดาเปสต์นะคะเราจะเที่ยวให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ก็ทุกคน gonna guess be like it's I 36 hours. Yeah. Very fast. Very fast. So where are we going? <laughs> <laughs> we only have 36 hours. So we walking, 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 walking walk in, in the city. Oh, yes. Where are we going? Where going go? I don't know. Building. There are a lot of cute, cute, cute building here. Do not! Oh my god, I look so cute. Cool. You're, you're the best. It's cold, I don't. I prefer to warm. You're the best! อนนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ National Museum นะคะแล้วก็เหมือนตรงกลางอ่ะที่เป็นแม่น้ำอัชื่อแม่น้ำดานูเบ้นะคะไม่รู้ว่า,สเ,าเสียงออกเสียงสูงหรือเปล่าดานูเบ้ It's Danube Danube I don't know I don't know เราไม่รู้เขาออกอ่านกันยังไงนะแต่แบบมันเกยียรดานูเบ้นะคะก็คือมันเป็นแม่น้ำตรงกลาง ระหว่างแบ่งระหว่าง mm hmm. สองฝั่งนะคะจึงกว้างมากแล้วก็ตรงนั้นเป็นพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ i museum oh yeah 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 <laughs> it's a museum the national museum of budapest of hungary budapest Bud <ap> yeah and ตรงนั้นก็สะพานอีกสะพานหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินไปไเรื่อยๆเพราะว่า How you be... What the palace name? Um the parliament. parliament. Oh wait, wait. this No Parliament the... is here uh, on this side. Yes. But we have to walk like twenty minutes from here. Oh the Parliament? Yeah. It's 20 minutes away? Yeah. Oh. I thought it was closer. So <laughs> oh, <geez. laughs> ก็งงๆเหมือนกันเพราะเหมือนกับตั้งแต่เดินมาจากสะพานฝั่งนูนะ้นอะมันก็จะเป็นไซซิงแบบที่ท่องเที่ยวหมดเลยนะคะซึ่งสามารถเดินได้แล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายอะแดดน่าจะออกแล้วเมื่อเช้าก็คือหมอกทั้งเมืองเลยมันก็จะมืดๆหน่อยแตเริ่มเห็นแล้วแดดออกแล้วเราก็จะเดินเที่ยวเมืองกันนะคะเดินเรื่อยๆเลย is second our d a yes y this is yes สวัสดีค่ะเรามาคริสต์มาสมาร์เก็ตนะคะอีกที่หนึ่งมากินลังโจชโอ้ยสลังโจชมันเป็นเหมือนกับแป้งแป้งทอดเหมือนแป้งปลาต้องขโมทอดอ่ะแล้วก็โปะกับครีมมั้งครีมเปรี้ยวแล้วก็ชีสเดี๋ยวราจะมาลองกันนะคะเราซื้อราน นี่อันนี้คือลังโกชนะคะเป็นเหมือนกับของประจำชาติทางการีแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นอะไรแต่เท่าที่สีเห็นตอนนี้มันเหมือนแป้งปลาต้องโกเลยอะแล้วก็มีครีมเปรี้ยวแล้วก็กชีสแล้วก็เป็นหน้าต่างๆ นังโกช์นะคะมันเหมือนแป้ง,ปงคล้ายๆแป้งปัตต้องโกะแต่ไม่หวานแล้วก็ราดด้วยกระหริกนิดนึงแล้วก็ครีมแล้วก็ซาวครีมนะคะแล้วก็โปะด้วยกับเหมือนแป้งปัตต้องโกะเลนี่ยว้าวจกาก้าจ้าก้า 's ตอนนี้เราอยู่ตรงสะพานข้ามตรงนี้แล้วนะคะบูดาเปสเขาจะแบ่งเป็นสองฝั่งด้วยแม่น้ำนี้นะัมบัด d i า d ไซด์นี่คือฝั่งบูดาไซนะคะ แล้วเราอ่ะมาจากฝั่งนู้นฝั่งนี้เป็นตัวเมืองของเขาแล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งเพราะฝั่งนี้พวกปราสาทหรือว่าตึกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะคะสวยมากเลยคือมาตรงเหมือนเป็นสวนของพิพิธภัณฑ์อะไรสักอย่างนะคะเป็นสปอตแรกเลยตั้งแต่เราเดินข้ามสะพานมาก็จะเจอที่นี่เป็นสปอตแรกเลยจะ,จะให้ดูวิวข้างบนคือวิวโอเคนะนี่ แล้วคือนางมีมีความเป็นบันไดเลื่อนให้เราจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นกันเหนื่อยนะทุกคนแต่ว่าตอนลงอะ่ะจะไม่มีบันไดเลื่อนนะนี่นะคะขึ้นไปดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของบูดาเปสต์นะคะจากฝั่งบูดาเป็นชั้นแรกในของวิวบูดาสแควร์โซ่นะคะ Let's go ก็กินห่อช็อกโกแลตแล้วก็วิวสวยๆ สองสถานีใช่ป้ะเราก็งงก็แบบคุณไหนวะแล้วรถไฟมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยหลายเรื่องมากวันนี้แล้วเราขอลาจากทริปกูดาเต์ไปเท่านี้ก่อนนะคะเ,เจอกันที่ปาร์คนะบาย